บายดีเด้อพี่น้องมากินข้าวลำบากพันเด้อขา้าวเสียงไว้มีต้มจืดกระดูกงูเนาะใส่ใส่เนื้อไม้พี่น้องเนื้อไม้นี่ใส่หมึกเซเวอร์ใส่งูเนื้อมูสซาพี่เป็นลูกสินแล้วก็มีไข่ไข่เจียวมูสซาปเจวเนาะพี่น้องแจมเจวพริกปนกก่นมาแสิร์กันเด้อร์สนหนักกว่าอ่านเทียงเมนูเบาเบาเหมือน

วัวด้วยต่นหอมตุมดนเติบแล้วผู้ริกินเทียหมูสซาดให้เป็นก่อนเราก็ใส่รถดี Một sự vui bán bán Chuột nắm luôn ngọt nổi Ở buông cái đũa Ở buông ra áo 还么啥？ con nhắn nó nữa à. <laughs> Nên mô này mô xa mình ăn à. Ja. Uh -huh. mm. คลิปนี้ฐซ้ำนี้ก่อนเดอ้อพี่น้องขอบคุณพี่น้องร้ายๆเด้อถือว,ว่ามาชมมาให้กำลังใจเด้อ